โอเคทุกคนตอนนี้กลับมาอยู่ในน้ำตกพลิ้ว ep สอง เออ
พี่เตยระวังนะใช้มือเดียวอ่ะ
ep สอง
ไปพี่ก็ขึ้นมาก่อน
ต้อง มา เดินเล่นในน้ำนะจ๊ะ มาเดินเล่นในน้ำ
ลองจับป้าไปด้วย ไม่น่ากลัวหรอกลูก
น่ากลัว
อย่าประมาท
น่ากลัวมาก ทางลงนี่ยังน่ากลัว
โอ้แม่ตาไม่ถึงเหี้ยไอ้แม่ไม่มีบุญเด้อ
มาจ้ะ ก็ขอแค่ถ่ายน้ำตกก็พอนะกลัวโทรศัพท์ตกลงไป ก็ โอ้โหทุกคนมันน่ากลัวมากขอแม่โทรศัพท์ลงไปแล้วกันนะ ก็ขอแค่ถ่ายอยู่ แถวนี้นะ ก็ขอถ่ายอยู่แถวนี้ก็พอแล้วมันน่ากลัวมากทุกคน มันโคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัวเลยทุกคนโคตร โอ้โหทางลงก็ ติดตาม อี พี ตุ้ยทุกคน พี่พลาดได้ไงวะ ทุกคนก็ติดตาม อี พี สามแล้วจบเร็วเหมือนกันนะก็ติดตามติดตามกันด้วยนะโอเค แต่ อี พี สามมันจะไม่มีลงไปเดินนะเพราะว่ากลัวโทรศัพท์ตกนะก็แค่จะถ่ายก็แค่จะถ่ายบรรยากาศนะก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย